สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารัก วันนี้มาพบกับคุณ Kru Pang นะคะ คุณ Kru Pang เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับแปดนะคะ เอ๊ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่องอะไรกันคะ อวัยวะและการดูแลรักษาใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะ คุณ Kru Pang จะมาสอนเรื่อง การป้องกันและการรักษาโรคที่เกิดกับหูและจมูกค่ะ เอ๊ะเด็กๆค่ะ เด็กๆเนี่ยมีใครเคยเป็นหวัดบ้างไหมคะ ไหนลองยกมือให้คุณ Kru Pang ดูซิ โอ้โห เป็นกันหลายคนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงเป็นหวัด อ่า ลองตอบคำถาม Kru Pang ก่อนซิ การที่เด็กๆเป็นหวัดเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัยมากเลยค่ะ เช่น ออกไปตากแดดนานเกินไป ออกไปตากฝนหรือว่าอากาศหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย การแพ้ฝุ่นแพ้ควันค่ะ แล้วฝุ่นควันเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเราทางไหนล่ะคะ จากทางจมูก อ่า พอเด็กๆเนี่ยเข้าไปเล่นในบริเวณที่มีฝุ่นมากๆ หรือมีควันมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เด็กๆเกิดการจาม ซึ่งถ้าเด็กๆมีอาการจามเยอะๆ ไอเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ต่อมทอนซิลของเด็กๆเนี่ยอักเสบได้แล้วก็เกิดเป็นทอนซิลอักเสบไซนัสอักเสบตามมานะคะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้วิธีการป้องกันที่จะไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในร่างกายเราทำยังไงดีคะ บริเวณในบ้านเนี่ยเด็กๆก็จะต้องคอยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นในบ้านของเรา เอ้าแล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆไปข้างนอกล่ะคะ ไปข้างนอกแล้วถ้าเกิดว่ามันมีฝุ่นควันมากมายเลยเด็กๆจะเลี่ยงได้อย่างไร อ่าวิธีการก็คือหน้ากากอนามัยนั่นเอง ตอนนี้เราต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนาด้วยนะคะ ก็พอดีเลยจะได้ช่วยเรากันฝุ่น เราเนี่ยรู้วิธีการป้องกันแล้วก็การดูแลจมูกเราไปแล้ว มีใครรู้บ้างคะว่าวิธีการทำความสะอาดจมูกเนี่ยควรทำอย่างไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าวิธีการทำความสะอาดจมูกง่ายมากเลยค่ะเด็กๆค่ะนำผ้านะคะ ชุบน้ำและเช็ดจมูกเบาๆ เช็ดบริเวณด้านนอกนะคะ เด็กๆอย่าล้วงเข้าไปข้างในนะคะ อาจจะทำให้เส้นเลือดฝอยแตกกลายเป็นเลือดกำเดาได้เลยนะคะเด็กๆ
และอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการล้างจมูก วิธีนี้เด็กๆอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ
แล้วถ้าเด็กๆกำลังอาบน้ำอยู่หรือว่าไปเล่นน้ำแล้วเกิดน้ำเข้าหูขึ้นมาล่ะคะเด็กๆ ควรทำยังไงดี วันนี้คุณ Kru Pang มีมาสอนด้วย
เอียงศีรษะให้หูข้างที่มีน้ำขนานกับพื้น เพื่อให้น้ำไหลออกมาค่ะ อาจจะลองเขย่าตัวเบาๆก็ได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าหูซ้ายเนี่ยก็ทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ เราต้องการจะทำความสะอาดหูนะคะเด็กๆ เด็กๆควรทำยังไงดี อ่ามีหลายคนเลยตอบคุณ Kru Pang ว่าให้แคะเลยค่ะ ให้เอาคอตตอนบัดมาปั่นเลยค่ะคุณครู โอ้ยอันตรายนะคะเด็กๆ
ใช้การเช็ดแทนการแคะ อย่างแรกเลย ให้เราเปลี่ยนวิธีการและความคิดในการดูแลรักษาหูของเราเสียใหม่ โดยการใช้วิธีเช็ดทำความสะอาดแทน อย่าไปใช้สิ่งแปลกปลอม เช่น ไม้พันสำลี นิ้วมือ หรืออะไรก็ตามแคะหูเด็ดขาด เพราะจะยิ่งเป็นการดันขี้หูให้ลึกลงไป แถมยังสร้างความระคายเคือง ทำให้ต่อมสร้างขี้หูทำงาน เกิดเป็นขี้หูมากกว่าเดิมอีก
ถ้าเกิดว่าเด็กๆต้องการทำความสะอาดหูก็ให้บอกผู้ปกครองนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันและก็การรักษาโรคที่เกิดกับหูและก็จมูกนะคะ นอกจากคุณ Kru Pang จะมาสอนเรื่องนี้แล้วเนี่ย คุณ Kru Pang มีคำศัพท์มาให้เด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆออกเสียงตาม Kru Pang เลยนะ Close your eye อีกครั้งหนึ่งนะคะ Close your eye แปลว่า หลับตาหรือว่าปิดตานั่นเองค่ะเด็กๆ คุณ Kru Pang ก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นั่นก็คือใบงานใบนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะวาดภาพตามจินตนาการ แล้วก็ระบายสีให้สวยที่สุดเลยนะคะ และอย่าลืมเขียนเลขที่บนมุมขวาบนของใบงานด้วยนะคะ เก็บใบงานใส่แฟ้มให้เรียบร้อย และเราพบกันตอนเปิดเทอมนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นคุณครูอะไรให้เด็กๆติดตามนะคะสำหรับวันนี้คุณ Kru Pang ไปก่อน สวัสดีค่ะ